นามิเจ้าแม่ลิปซองออกลิปแบบแท่งแล้วทุกคน
ตอนมีแบบซองฉันก็คือซื้อฉ่ำตอนนี้ก็คือไม่พลาดทุกคนมีสีสีจัดมาให้หมดเขาจะเป็นลิปแบบปากกานะคะ
น้อง
ทุกคนกดแล้วใช้งานได้เลยเราจะมาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ
เลย
เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง Apple Syrup ค่ะทุกคนเขามีความเป็นแดงแอปเปิล
สีนี้คือทาแล้วช่วยขับผิวมาก
เป็นเนื้อแบบ melty นะคะ แต่ว่าเม็ดสีชัดมากกันต่อสีที่
ไป
สอง ค่ะ Almond Tart เบอร์นี้คือสายฝอเกอร์เรอร์สายเกาก็ปังนะคะ
เบอร์
ทาได้ทุกสีผิวเลยทุกคนมีความส้มน้ำตาลนูดตัวเทใจให้สีนี้นะไปกันต่อกับเบอร์
ส่วน ไป
ศูนย์ สาม ค่ะทุกคนสี Pink Butter มีความชมพูตุ่นนะคะใครอยากได้โทนสุภาพที่ไม่หวานเลี่ยนเราแนะนำเป็นสีนี้เลย มีความลูกคุณหนูดูแพงมากปกติเราจะไม่ค่อยทาลิปสีชมพูนะคะ
ปกติ
ทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับเรา แต่ว่าสีนี้คือแบบน่ารักอะให้ผ่านท้ายเบอร์สี่
และสุด
Rosy Honey เขาจะมีความสีส้มอมแดงนิดๆให้ลุค cute ๆซนๆทำสีมาแบบใครทาก็รอดอะทุกคนคือมันทาได้ทุกสีผิวเลยทั้งสี่สีเนื้อเขามีความฉ่ำวาว
คือเขา สี
แต่ว่าเม็ดสีชัดมากทุกคน swatch บนแขนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
คน
และอีกอย่างคือเขาไม่หนักปากเลยเม้มหลายรอบก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ
คือนะ
ทุกคนและที่สำคัญคือรู้สึกว่าปากฟูเขาให้ความชุ่มชื้นทันทีที่ใช้เลยได้
ใครอยาก
feel ปากสวยอิ่มเหมือนฉีดฟิลเลอร์ตัวนี้คือตอบโจทย์ของที่ต้องมีเป็นลิปปากกาที่ใช้แล้วฟินมากทุกคนใครสนใจเนี่ยหาซื้อได้ที่
เป็น คือ
เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ช่องทางออนไลน์เลยนะคะ